กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
มาตรงนี้ก่อน อันนี้รถใครอ่ะ เฮ้ย
เออ
หมอนี่ไงเซนเซเนี่ยทวงค่าตัวดิ
ไม่เมื่อกี้เซนเซหนึ่ง เดี๋ยวขับออกไปข้างนอกก่อน ออกไปข้างนอกก่อน ออกไปข้างนอกก่อน ออกไปข้างนอกก่อน
อ๋อเจลินดา
ออกข้างนอกก่อน ไปจอดตรงนู้นก่อน ไปจอดตรงนู้นก่อน
มันเป็นยังไง
ใครเอารถมาเองไปจอดตรงนู้นก่อน
เคยขับรถนี่ไหมรถไอ้อะไรวะ
เฮ้ยแฟนผมหาย
เฮ้ยรถใครเหิน
รถปีใหม่รถอะไรพวกนั้นอ่ะไอ้รถไอ้รถ
แล้วเมื่อกี้รถใครพังเนี่ย
คริสต์มาสอ่ะ
ที่มาอยู่หน้าวัน
เลี้ยวเลี้ยวเยอะไม่ได้หมุน
น่ารอจับฉลาก
ปล่อยคันเร่งเลี้ยวเลยประมาณนั้นอ่ะ
โอเค วันนี้นะครับ วันนี้เราจะแข่ง อากินะเลชนะครับ แบ่งเป็นสองสองกรุ๊ปนะสองกรุ๊ป ก็คือเราจะมีที่หนึ่งสองคนนะวันเนี้ย แต่ว่าเป็นแข่งแบบ อ่าอาจจะวนสี่รอบนะ สนามอะสี่ลูป เออ หาที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดโอเค มีเจ็ดอันดับนะ มีของรางวัลตามนี้เดี๋ยวผมอธิบาย อาจจะนัวนิดนึงนะ
สิบเจ็ดคันนะ
ของรางวัลก็คือที่หนึ่งเนี่ยจะรับเจ็ดแสนนะ
โว้
บวกไข่ทองห้าลูก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ทอง
เอ่อที่สองเนี่ยมีหกแสน ไข่เพียวห้าลูกไข่เพียวคือไข่ทองดำนะ เออส่วนที่สามเนี่ยรับห้าแสนได้ไข่ละไข่ดำห้าลูกนะที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็จะเรียงลำดับมาที่สี่ได้สี่แสนได้ไข่ดำสองลูกที่ห้าได้สามแสนได้ไข่ดำสองลูกที่หกได้สองแสนได้ไข่ดำสองลูกที่เจ็ดได้หนึ่งแสนได้ไข่ดำสองลูก และ อ่าคนที่ไม่ติดเจ็ดอันดับสิบคนหลังเนี่ยก็จะได้เป็นอ่า เงินห้าหมื่น ถ้าไม่ ดี เอ็น เอฟ ด้วยนะถ้าไม่ ดี เอ็น เอฟ นะถ้าหายไปจากการแข่งขันก็จะไม่นับ คราวนี้ใครลงทะเบียนอะไรกันมาแล้วหรือยังตรงนี้ มีใครเรียงไม่ลงอ๋อลงหมดแล้วเนาะ โอเคตามนี้เราแบ่งสองกรุ๊ปครับกรุ๊ปแรกมาเลยแล้วกันไม่เพื่อเป็นการเสียเวลา เอ่อ
ไม่ไม่เสียเวลา
เบส มาเบสขึ้นรถก่อนเลย มีรถมาเปล่าวันนี้ใครมีรถมาอ่าเอาเอารถมาเอามาเลยครับมาเดี๋ยวผมเอาออกคันหนึ่ง
เฮ้ยตำแหน่งดีนะคนชื่อเบส
น่าจากสายบนสายล่างเนาะ
ตำแหน่งดีตำแหน่งดีตำแหน่งดีตำแหน่งนี้คือ
สายชนสายเวลาไม่พอ
ใครยอดจับจ้อง
แบบเอาคนเอาคนเก่งๆไปอยู่
พี่ชงช่วยขยับรถให้หน่อย
เรียกชื่อบอกเลยมา
หมายถึงว่าถ้าเขาจะเอารถเข้ามาเสียบอะครับ
ของ
พี่เบสพี่นโมไปพี่นโมขึ้นรถครับ
ของพี่ตรงกลาง
สีขาวคันนึงเลยพี่หมวย
นโมนโมอยู่ไหน
ของพี่ตรงกลาง
พี่หมวยพี่นาโนพี่ลูปท็อปพี่โฮโมพี่หม่องเลครับ
เฮ้ย
คุณชูครับ
ผมน่าจะหลังว่ะ
ลุงโรเจอร์ครับพี่โจ พี่ภูนนิรันครับฮาเซลครับ พักก่อนนะแล้วก็ขวัญครับไมโลด้วยโอ้โหแล้วก็ออฟแอป อ่า
โอ้โหไมโลด้วยเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ ไปข้างหน้า
ขึ้นเลยฮะ
ขึ้นอีกฝั่งได้ป่ะ
น้ำมันพอเหรอ น้ำมันจะพอใช่ไหม
จ๋า ดูคนอื่นเนาะโอ้โห ไม่มีถ่ายด้วยครับ นะใช่ใช่ ไม่มีเลยฮะ
เอ่อเติมน้ำมันได้ไหมอ่ะ
วิ่งกี่รอบนะฮะ
อันนี้ผม test ก่อนนะ test ก่อนนะใครเห็นไหมตรงตรงกลางอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด เห็นเนาะเห็นเนาะ
เห็นน้ำมัน
เห็นเห็นอ่าอย่าเพิ่งกดนะ
พอใช่ปะ
ถ้าไม่พอก็เติมกันเอาเองนะ อย่าเพิ่ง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 โอเคอ่ะคราวนี้จะเปิดจริงครับทุกคน
ฉันไม่เต็มอ่ะ ชิบหายแล้วน้ำมันฉันไม่เต็ม
ใครน้ำมันไม่เต็ม
ฉัน
ผม
ฉันไม่เต็ม
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เอ้าไม่บอก
โอเค มีใครอีกไหม มีรถคันไหนบอกเลขไอดี
ผม
คันดำครับคันดำ
มา
ผม
เลขไอดี
สองแปด
สองหนึ่งศูนย์
สามห้าเจ็ดด้วย
เรียบร้อยอ่ะ
เซนเซ
เตรียมตัว
เซนเซเซนเซเซนเซสามห้าเจ็ด
เตรียมตัวทุกคน อันนี้กดจริงนะ ด้านหลังไม่ต้องขยับรถนะ มันกดได้ เชื่อพี่มันกลืนได้ อ่ะ
น้ำมันเหรอ
แปลกๆ
อ่ะ กดครับ กด กดแล้วอยู่เฉยๆ กดแล้วอยู่เฉยๆ สู้ให้เต็มที่ครับ อ้าวอ้าวอ้าวเย็นเย็น
ใส่รถอยู่นอกเลน
รถอยู่นอกเลนคนหนึ่ง
รถติดครับ
ผมต้องชนนะ
ไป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 
สนามนี้ด้วย ชิบหายละ ซ้อมผิดหนาม ซ้อมผิดหนาม เฮ้ย ชิบหายละ แม่งเด้งเลย ดีคืนไว้อุ้ย เออ บ้านใครวะไอสัตว์ เกือบ เกือบทิ้งละเอ้ยเมื่อกี้พลาดอะไรอะไรอะไร ไอ้เหี้ยคนไม่ใช่ละใครเนี่ย หาไม่เยอะ แห่งวนกลับมาคืออะไรวะ ลืมรับ checkpoint เหรอ ไข่ทอง
โอเคลงมาจากสนามเลยออกมาจากสนามออกมาจากสนามโอเค
เพื่ออย่างนั้นตั้งได้ตั้งห้าลูก
จริงว่ะมองแม่งของจริงวะ ม้วนเดียวเลยเหรอ
เดือดเกินมอง
พลาดเดียวพลาดเดียว
มีชนอยู่ทิ้ง
ใครนำมองมองนำหมอมองที่หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดือดจัด
ห่างเยอะห่างพี่เดียว
งานก็ต้องทำอ่ะพี่รถก็ต้องแข่งพี่ตัด
หาผ้าหัวก็พลาดแล้ว
งานก็ต้องทำรถก็ต้องแข่ง
โดนชนด้วยไอ้เหี้ย
ผมเนี่ยพี่ทำ
สองรอบเกือบละถ้าโดนชนนี่คือเหี้ยเลย
พี่พี่ชงพี่ชง
ตอนแรกห่างเยอะอยู่
อ๋อพี่ชงยังไม่รู้นี่หว่า
ไม่ทำก็ไม่ได้อยากแข่งรถ
แต่เรื่องขายทองด้วยขายทอง เอออย่างน้อยแบบ
แต่เมื่อกี้เปิด
ใกล้ใกล้ใกล้ความจริงเรื่อง skin อยู่
ได้ปลาเร็วมาอันเดียวสภาพ
จะเป็นสิบสองฟอง
โดนไปแปดแตกตาจะไหล
เข้าที่ออนไลน์
ของข้อที่เจ็ด
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
ใช่หรอ
ไข่ทองเย้ห้าฟอง
เดี๋ยวกรุ๊ปนี้รอเล่นรอบที่สามนะเดี๋ยวมันจะมีกรุ๊ปใหญ่นะเล่นเล่นรอบใหญ่นะ
เฮ้ยมีรอบใหญ่อีกมีรอบใหญ่อีก
ตรงนี้เละแข่งยัง
มีรอบใหญ่อีกมีรอบใหญ่อีก
สายมากเลยไอ้ที่ออกมาจากไอ้ตรง
ตกเขาอ่ะ
ใครวะ
สองโค้งแรกนะ
ระวังโค้งแรกอะตกเขา
มีรอบใหญ่อีก
ศูนย์เลยอะตรงโดมอะ
โดนชน
โค้งแรก
ใช่แล้วใช่แล้ว
ที่สองอ่ะ
นัวเลย
กระเด็นกระดอนเลย
ชนพี่พักมากเลย
ตกเขา
ไปเบียดพี่ตกอ่ะ
พักที่เท่าไหร่
โอเคต่อไปครับกรุ๊ปสองครับเรียงชื่อตามนี้นะวิ่งอ๋อยัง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 ไม่จบยังไม่จบโทษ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  ผมไม่เห็นไม่เห็นโทษที
กรุ๊ปสองมาเตรียมตัวตรงนี้ก่อนก็ได้ ใครที่ไม่ได้แข่งรอบเมื่อกี้นะคะ เตรียมตรงนี้เลย มารอตรงนี้เลย
มองเลนที่หนึ่ง
รอบสองรอบสองรอบสามโอเครอบแรกนี่ไม่รู้เลยโค้ง
ตอนนี้
เยอะมากคนที่หนึ่ง
ที่สุดท้ายพี่
ยังยังไม่จบเลยเหรอ
เวลาเวลา
โจยังไม่เข้าหรอพี่โล
เนี่ย
ไม่เบรกอะเห็นมันมันจะติด
ใช่ใช่มันต้องเบรกนิดนึง
ที่หนึ่งจบห้า
ตกใจเลยเมื่อกี้เฮ้ยตกเขาอยู่คนเดียวเอาคนอื่นไม่ตก
ที่โหลเหมือนเดิมอะประสบการณ์ไม่ได้สอนเลย
ถ้าแบบไม่มีรุดกับไม่พลาดผมว่าน่าสี่
ผมได้แหละที่แล้ว
ห้าสี่ห้าอยู่
ตกเขาอ่ะ
ไอ้มันเข้ามันต้องเข้าที่อะไรถึงได้แข่งต่อ
ได้มันได้มันได้มัน
ไม่รู้เหมือนกัน
แข่งต่อหมดเลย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 ก็คือใครที่ได้หนึ่งถึงเจ็ดอ่ะจะได้รางวัลจะได้เท่าไหร่
หลังเหรอ
ไม่ได้เล่นเลยเหรอไม่เล่นอ่ะมีกิจกรรมไหนไม่ได้เล่นบ้างไหมเนี่ย
ก็เป็นคนอยู่ฝ่ายกิจกรรม
ได้แต่เขาต้องมาเองนะ
ก็ต้องจัดกิจกรรมสิแต่จริงๆก็แอบอยากลงยู
เออไม่อยากให้เล่นอ่ะ
อะไรนะ
อะไรอยากให้เล่น
พี่อยากให้หนูเล่น
วันนี้มีสาม
ไม่เล่นด้วยกัน
สามสนาม เมื่อกี้รอบแรก รอบสองเดี๋ยวรอบที่สามเนี่ยเราจะแข่งด้วยกันทั้งหมดเลย จะเป็นแบบลองลองช็อตใช่ใช่
อาทิตย์หนึ่งก็ได้มีอ่ะไม่ลองขับ
ใช่แต่ได้รางวัลแยกสนามนะ
เออที่เกิด
ไม่ไม่ไม่ดีเอ็นก็พอถ้าได้ห้าหมื่นด้วย
โอเค จบแล้วมาเดี๋ยวผมจะเรียกชื่อครับ
ป๋าพี่นะลองดิป๋าพี่นะป๋าพี่นะพี่เชียร์ป๋าพี่นะ
แดงครับ แดงขึ้นรถแล้วก็ไปจอดเลย จอดจอดแนบๆตรงนั้นหน่อยนะ แล้วก็สมาย
แดงอย่าจอดชิดเสานะติดล้อ
แมติคอร์อ่าอ๋ออะสมายไปกับบังเหรอ งั้นต้องตัด งั้นต้องตัดชื่อออกนะ บังชื่ออะไรวะน่ะ อ๋อ
ใช่เอาไปทำอะไร
เอาตัดชื่อสมายออกให้หน่อยงวย อ่ะพี่แมนติคอร์พี่อ่าเขาชื่ออะไรอ่ะมากันเหรอมากันเบอร์เหรออ่าแล้วก็ฮักเก๋าลิตเติ้ลไทเกอร์อ่าตะวันนาโพนี่บอปอเมคาฟาร์มเฮาส์
ใช่นะว่าน่าใช่
ล็อกโทรโหดบังบังอ๋อบังอลูอ่ะโอเคแพนด้าทิวแคคตัสไลวะแล้วก็สิลินดาจ้ามา
เจ็ดแสนนะตอนนี้เราได้เจ็ดแสนแล้วก็ขายห้าลูกละ
เรียงไว้เลยจอดเรียงไว้เลยเดี๋ยวซ่อมเรียงคน
โอเคห้าคันนะชิดเกินระวังติดนะ
ต่อไปเราต้องล่ารอบอีกรอบนึงไม่รู้จะได้อีกรอบอีกรอบนึงน่าจะถ้าได้ที่หนึ่งอีกรอบก็สิบฟองอ่ะเฮ้ยใกล้จะกินแล้วพี่
ฮะ
ป้าผมคันไหนวะ
เติมน้ำมันด้วย
เดี๋ยวผมซ่อมให้ทีละคันครับมามาอยู่บนรถเลย
โอเค
ไหวปะไหว
อะ
งั้น
ลองที่หนึ่งของพ่อลุงวะ
รบกวน ชิดๆกันหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มปั๊บว่าตรงเนี้ยมันจะติดเอานะพี่คนที่
ใครติดใจตอนนี้นะ mini car ไม่รู้หมดหรือยังนะ คันนี้นะ เสียงกระหึ่มนะ
เพชรนั่งกับพ่อแล้วเหรออยากนั่งกับพ่อจากไหนให้พ่อขับเลย
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ